And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้า วันจันทร์ที่สดใสนะครับผมสดใสจริงหรือเปล่าครับผมเด็กผีจ๋า <laughs> ทุกๆเช้าวันจันทร์เราก็มาดูแพ็คใหม่กันและแน่นอนครับเราก็ต้องพูดถึงควันหลงของการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับผมและก็คงไปพูดถึงคู่อื่นเป็นไม่ได้ไฉนเลยนะครับผมเพราะว่าเราก็ช่ำเชียร์ว่าแมนยูจะเก็บชัยชนะ3แต้มในเมื่อค่ำคืนนี้แล้วก็มีนักเตะของแมนยูเนี่ยสักคนหนึ่งที่ทำแฮตทริก <laughs> ไม่ต้องแฮตทริกก็ได้ที่สามารถโชว์ฟอร์มดีแล้วก็มีการ์ดเขียวกับชาวบ้านชาวช่องเขาซะบ้างนะครับผมแต่สุดท้ายก็เสมอไปอย่างน่าเจ็บใจนะฮะ1-1นะฮะโทษใครไม่ได้อย่าโทษกรรมการอย่าโทษกองเชียร์อย่าโทษเพื่อนอย่าโทษฝั่งตรงข้ามนะครับผมอย่าโทษดวงชะตาโทษตัวเองครับผม <laughs> หัวเราะแบบเจือนๆครับ กัปตันว่ายังไงกัปตันยิงจุดโทษพลาดโอ้โหผมบอกเลยนะส่วนตัวผมอะดูตลอด90นาทีไหมดูครับแต่ว่าดูไปก็เล่นเกมไปด้วยนะครับก็เลยแบบว่าบางทีจังหวะที่แบบว่า เสียประตูหรือได้ประตูเงี้ยบางทีแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยนะหันไปตกใจนะครับผมเนาะจริงๆถ้าเทียบกับแมตช์ที่แล้วนะผมว่าถ้าแมตช์ที่เจออาร์เซนอลน่ะผมว่าแมตช์ที่เจออาร์เซนอลน่ะเล่นดีกว่าเยอะนะภาพรวมนะภาพรวมของนักเตะทุกคนนะโดยเฉพาะอิมโบโมนัดที่เจออาร์เซนอลนี่เด่นนะครับกับกุนย่าเหมือนกันนะครับผมแต่แมตช์เนี้ยรู้สึกเงียบๆไปเลยนะฮะเชสโก้มีเวลามากกว่านัดอาร์เซนอลนะครับผมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรบทคำซิว่าวนะฮะก็ <laughs> ใครนะ เดียโก้ดาลัว <laughs> ผมยังแซวเมื่อวานนี้เลยว่าถ้าเกิดในเกมนี้นะ มีการ์ดแบบ การ์ดแบบ การ์ด debuff หน่อยอะ buff ก็คือแบบว่าเพิ่มค่าพลังใช่ป่ะพวกการ์ดเขียวการ์ดไฮไลท์อย่างเงี้ยการ์ด standard คือการ์ดมาตรฐานถูกป่ะแต่ถ้าเป็นการ์ด buff ก็พวกการ์ดเขียวการ์ดไฮไลท์การ์ด trending การ์ด epic big time อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ถ้าจะในเกมมันจะมีการ์ด debuff ให้สักประเภทหนึ่งผมว่าน่าจะดีนะคือมันคล้ายๆกับอารมณ์แบบ rate นักติ้งอะเรตติ้งฟอร์มนักเตะอะครับผมเรตติ้งถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงฟอร์มทำไม่ดีใช่ป่ะก็จะเป็นฟอร์ม D ฟอร์ม D dog ฟอร์ม E ไปนะครับผมก็จะมีโอกาสหัวตกถูกป่ะอันนั้นอะ debuff แล้วนะครับแต่ผมอยากให้มีแบบ แต่ละสัปดาห์มีการ์ดเขียวแล้วก็น่าจะมีการ์ดดำหน่อยนะ <laughs> การ์ดดำก็คือว่าสมมติว่านักเตะคนไหนเล่นไม่ดีนะครับผมถ้านักเตะคนไหนเล่นไม่ดีเนี่ยก็ ทำการ์ดดำขึ้นมานะอันนี้ไอเดียผมเองนะเพ้ออะไรก็ไม่รู้ฮะทำการ์ดดำขึ้นมาโดยค่าพลังเนี่ยลดลงจากค่าพลัง standard <laughs> สัก 40% 50% อันดาโลอะเวล1 77นะฮะการ์ดดำอาจจะมีค่าพลังสัก34เลย <laughs> แล้วใครจะเปิดถามว่าใครจะเปิด สมมุติถ้าคุณเปิดการ์ดดำนะ คุณจะได้ทองฟรีด้วยไง ปกติเราเปิดเราใช้ทองเปิดใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดการ์ดดำคุณได้ทองฟรีกลับไปไง แถมไง <laughs> แต่มีเงื่อนไขว่าทองจะได้ใบเนี่ย คุณจะต้องปลดล็อกหน่อยอะฮะ คือเปิดไปปุ๊บเนี่ยคุณต้องเอาดาโล่เนี่ยไปเล่นลง rank นะครับผมสัก5แมตช์นะ แล้วคุณก็จะได้ทองนั้นกลับคืนมาสัก5ทองอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ไอเดียผมเองนะครับ แต่สำหรับนักเตะที่โชว์ฟอร์มไม่ดี มันก็ได้เป็นสีสันหน่อย อ้าว 9โมงพอดีเลยบ่นอะไรไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้ <laughs> บ่นไป 2-3 นาที 5 9โมงพอดีเลยนะครับ อ่ะอันนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมไป ก็สู้กันต่อไปนะครับ การ์ดเขียวก็คงต้องรอไปก่อนนะ เสมอคงไม่มีการ์ดเขียวแต่ไม่แน่นะ ถ้าเสมอแบบมีคุณภาพเคยมีการ์ดเขียวมาก่อนนะ ถ้าเสมอแบบสุดมันแบบบิ๊กแมตช์นะครับผมเคยมีการ์ดเขียวมา แต่ว่าอันนี้คือเสมอแบบนี้ไม่น่าจะมีการ์ดอะไรให้เลย <laughs> โอ้ยหัวเราะไม่ออก <coughs> ไม่รู้จะชมใครดีนะแหวกแมตช์นี้นะครับผมชมอาโมริมไหม <laughs> จัดตัวดีมาก โอเค เราก็เป็นแค่คนดูนะครับ เราไม่รู้เลยว่าในสนามซ้อมในแหมในระดับมืออาชีพเขาอะไรกันยังไงกันนะครับผมเนาะโอเควันนี้นะฮะก็ login วันที่ 12 นะครับผมได้ทอง 50 ทองอีกหนึ่งครั้งนะครับ 50 ทองที่ 2 หลังจากอัปเดต eFootball 2026 มานะครับผม แล้ววันนี้แน่นอนครับมันก็จะมีแพ็คใหม่มานะครับผมเป็นแพ็ควันจันทร์นะครับผมมาแทนที่แพ็ควันจันทร์ที่แล้วมาแทนแพ็คเชลซีนะครับก็วนกลับมาเป็นการ์ดไฮไลท์เอ้ยกลายเป็นการ์ด Showtime นะครับผมชื่อแพ็คว่า Offensive Genius อัจฉริยะเกมรุกนี่ ฮาแลนด์ผมไม่แปลกใจนะครับผม เอมโบอะไรนะ มิโตมะผมไม่แปลกใจนะครับผมอัจฉริยะนะชื่อแพ็คว่าอัจฉริยะนะฮะแต่ว่าลูกากูนี่เขาใช้อัจฉริยะคือผมไม่ได้สบประมาทเขานะ แต่ผมว่านักเตะกองหน้าสไตล์อย่างลูกากูเนี่ยใช้ศักยภาพทางด้านร่างกาย นะไม่ว่าจะเป็นความเร็วอ่ะเร็วนะเร็วนะลูกากูเร็วนะตัวใหญ่แต่เร็วนะฮะความแข็งแกร่งนะครับผมสัญชาตญาณแต่ถ้าเป็นอัจฉริยะเนี่ยมันต้องเป็น นักเตะกองหน้าที่ อย่างมิโตมะโอเคนะเขาทำวิจัยเรื่องของการครองบอลอะไรพวกนี้นะ <laughs> โอเค เขาไปทำอะไรนะโอ้ cross specialist นะร่างนี้สายเปิดนะฮะ cross specialist นะครับผมแล้วก็ skill พิเศษนะครับผมของมิโตมะเป็น flip flap เอ้ย momentum dribbling อีกแล้วครับแต่ว่าก็ใส่ acceleration burst มานะครับ คุโบมิโตมะมินามิโนะคุโบมิโตมะมินามิโนะคุโบมิโตมะมินามิโนะโยโยโยเนี่ย สามบรรดาลูกรักของพี่โคเนี่ยนะถ้าเกิดมีการพิเศษมาเมื่อไหร่คุณต้องลองเลยนะฮะแล้ว gameplay นะฮะ gameplay patch นี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่า การเลี้ยงบอลครองบอลมันมือมากนะครับ แล้วพี่โคเหมือนเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ เขาต้องรู้ เขาต้องรู้ <laughs> ใส่ลมเพื่อ เขาต้องรู้อยู่แล้วว่า gameplay ตัวนี้ต้องเน้นเรื่องอะไรใช่ไหมใส่ momentum dribbling มาเลย acceleration burst มาเลยนะครับผม tag team double combo skill นี้มาเลยนะครับอ่ะใครเป็นสายตัวคล่องๆนะครับผมมิโตมะก็ลองดูฮะค่าพลังเริ่มต้น 99 เลยนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งปีกแล้วว่าเอามาเปิดนะครับแต่เป็น cross specialist แต่ไม่มี edge crossing นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะผมว่าสกิล edge crossing น่าจะเป็นสกิลธรรมดาแล้ว เพราะว่าไอ้ตรงชื่อสกิลพิเศษบนการ์ดนักเตะเนี่ยมันจะลกไปแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เดี๋ยวถ้าอนาคตมันมี 3 สกิลนะ สกิลบางสกิลผมว่ามันต้องปรับลงมาเป็นสกิลธรรมดาแล้ว <laughs> ไม่งั้นมันจะรก หรือไม่ก็จะต้องมี Special of Special Super Special skill นะฮะ อันนี้สกิลมีสกิลมีสกิลพิเศษ แล้วก็มีสกิลพ่อของสกิลพิเศษอีกที <laughs> พูดไปเรื่อยบ่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับอาลูกากู ลูกากูนี่อัจฉริยะนะเว้ย แล้วก็มีสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass นะครับผม ใช่ป่ะ จ่ายบอลแบบมีวิสัยทัศน์ถ้าเป็นภาษาไทยอะไรนะ อะไรเหี่ยวๆจะจ่ายเหี่ยวสักอย่างวะ ฮะ จ่ายบอลมุมมองเหี่ยวนี่ <laughs> จ่ายบอลมุมมองเหี่ยวครับ แล้วก็ถ้าเป็นของมิโตมะอะไรนะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงผมก็จำไม่ได้แล้ว ใช้ภาษาไทยแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษสลับกัน ระเบิดเร่งความเร็วกับเลี้ยงทะลวงลื่นไหลนี่ momentum dribbling นะเลี้ยงทะลวงลื่นไหลนะครับ ส่วนพระเอกของแพ็คในแพ็คนี้นะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะสำหรับใครที่ต้องการเปิดตามล่ากองหน้านะครับผมบางคนบอกว่าถ้าใครพลาดคริสเตียโนโรนัลโดร่าง big time นะครับ ที่มี Bullet Header กับPhenomenal Finishing นะครับผมฮาแลนด์ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก แต่ว่าฮาแลนด์อาจจะเป็นสไตล์แบบหนุ่มๆหน่อยนะครับผม 194 ตัวใหญ่แล้วก็มีความแข็งแต่ว่าอาจจะเป็นเท้าซ้ายไงแล้วก็ Fox in the box นะครับผมหรือว่าจิ้งจอกร้ายในกรอบเขตโทษจิ้งจอกในกรอบเขตเอ้ยในกรอบในเขตโทษนะฮะจริงๆพี่โคภาษาไทยพี่โคน่าจะใช้คำว่าจิ้งจอกร้ายในกรอบเขตโทษที่ผมมักจะชอบเรียกคำนี้นะครับFox in the box นะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษนะครับผมเนี่ย booster เป็นความแข็งแกร่งเลยนะครับสกิลพิเศษเป็นลูกโหม่งหัวกระสุนนะลูกโหม่งกระสุนโลกัน <laughs> ไปตั้งชื่อใหม่นะลูกโหม่งกระสุนโลกันนี่มันจะได้ดูแบบอลังการนิดนึงนะครับผมจบสกอร์ทุกท่วงท่านะครับความได้เปรียบทางกลางอากาศนะครับ Aerial Superiority นะ <laughs> โอเค เออร์ลิงฮาแลนด์ โรเมลูลูกากูครับผมแล้วก็คารุมิโตมะครับ 3 นักเตะในแพ็คนี้นะครับผมที่เป็นการ์ด Showtime ส่วนการ์ดไฮไลท์นะครับผมมีใครบ้างเอ่ย มีตัวแมนยูบ้างตอนนี้เนี่ย ID ที่เป็น ID Full แมนยูนะผมวกกลับมาพูดถึงแมนยูอีกแล้วเหรอ มันต้องพูด ไอดีที่ทำ full แมนยูเนี่ยเก็บทองไว้เยอะแล้วล่ะไม่รู้ไม่มีตัวมาให้เปิดสักทีหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมีมาให้เปิดก็เกลืออยู่ดีนะฮะโอเคฮะถ้าใครจะคลั่งไคล้นะครับผมกับแพ็ควันจันทร์แพ็คนี้นะครับ Offensive Genius นะครับผมก็จัดไปนะฮะไปผมก็ขอร่วมสนุกหน่อยนะครับไม่น้อยไม่มาก ตามอัตทัศน์นะครับผมมี900ก็สอยดาวดึงหน่อยแค่นั้นแหละนะครับ100 จุ่มเอ้ย901 จุ่มนะครับผมไม่ขอมากครับขอลูกากูมาลองหน่อยเทนะฮะอัจฉริยะลูกากู visionary pass มุมมองเหี่ยวอะไรนะใจบอลตาเหี่ยวนะครับผมโอ้โห ไป cancel เดี๋ยวเราต้อง reset ก่อนหนึ่งรอบนะ reset ก่อนหนึ่งรอบนี่เอาเคสปึ๊บปึ๊บ reset ครั้งแรกนะแล้วก็ไปเลยครับถ้าเปิดได้เราจะบอกว่ามันคือสูตรถ้าเปิดไม่ได้เราก็จะบอกว่าเพิ่มความสบายใจและความ โอกาสในการเปิดนะ <laughs> ไป1 2 3ไปขอลูกากูครับผมตุ้มตุ้มอ้าวโหลดนานโหลดนานโหลดเอฟเฟกต์อยู่ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลย มิโตมะมันอะเรียบร้อย มิโตมะบ้าอะไรล่ะ เรียบร้อย มาบ่นหรือมาเปิดแพ็คไม่ได้มาเปิดแพ็คครับมาบ่นฮะอันนี้ โอ้เนี่ยสวนน้ำหน้าสวนน้ำหน้านะครับผมพูดมากนักนะฮะเอาไปเลยเกลือ1กระปุกโถเอ้ย แล้วก็ แล้วผมเมื่อกี้ผมยังมีอีก50ทองไงความหวังของมวลมนุษยชาติครับยังมีอีก100นะครับขอสอยดาวดึงหน่อยเด้ลูกากูอัจฉริยะ อัจฉริยะลูกากูขอมา100หน่อยไป เฮ้อ CMF เรียบร้อย ฉากดำก็เรียบร้อยไฟดำๆก็เรียบร้อยใจเย็นๆดิฟานเดเบกโอ้โหฟานเดเบกบอกว่าผมอยากกลับไปโชว์ฟอร์มที่แมนยูจังเลยนะฮะ เอ้ยฟานเดเบกนี่เข้าไป ถาวรแล้วเนาะเขาไม่ได้แบบ ยืมตัวใช่ไหมถาวรดิโอ้ไม่จะกลับมาเลยไปเถอะทั้งคู่ <laughs> ไปไหนครับเนี่ยเอาใครมาก็แบบนั้นผมว่าต้องแบบ ซื้อยกทีมแต่ถ้าคิดบวกนะถ้าฟอร์มของไหนๆก็บ่นแล้วนะไหนๆก็บ่นแมนยูเลยนะฟอร์มดีๆแบบนี้เอ้ยฟอร์มไม่ดีแบบนี้เนี่ยจะได้ยังมีเวลาอีกประมาณ5วันเนาะก่อนตลาดซื้อขายเปะติดปิดเนี่ย 5-6 วันเนี่ยนะจะได้แบบ ไปซื้อตัวมาเพิ่มหน่อยนะครับอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะประตูนะ <laughs> ขอประตูหน่อยนะครับเฮ้ยมีข่าวประตูตัวใหม่นะแต่ว่าใครไม่รู้ผมไม่รู้จัก <laughs> เอาจริงๆยอมรับนะไม่รู้จักว่ะไปเอาตัวไหนมาไม่รู้นะฮะดอนนารุม่าไม่เอามาวะโอ้ยไม่เป็นไรแพงเกินไปครับเราต้องเล่นตัวนิดนึงครับสมัยนี้นะไม่งั้นโดนโกงนะบ่นไปเรื่อยครับมาบ่นหรือมาเปิดแพ็คครับพี่มาบ่นครับผมมาบ่นครับโอเคประมาณนี้นะฮะใครต้องการแพ็คนี้ก็จัดไปนะครับลูกากูนะ <laughs> โอ้ยหลุดจริงๆวันนี้โอเคครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับใครเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับใครไม่เปิดก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกม
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.